หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อวานอาจจะไม่ค่อยสวยหรูกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแตกเพียงแค่ สอง จาก สี่ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวลุงจะจัดให้ใหม่ แต่ลุงก็เน้นย้ำนะครับว่าหน้าช่องเนี่ยมันแค่ตัวอย่างหนัง teaser เพราะนั้นใครอยากได้ตัวจริงตัวเน้นตัวแลตัวอิ่มแป้ในบ้านของลุงมีให้พร้อมครับ ที่ใต้โปรรีบเข้าไปได้เลยครับ ใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับ แล้วคุณจะไม่อยากออกครับ แล้ววันนี้จัดต่อครับ สี่ คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับระหว่างเรอัลโซซิดัดเจอกับเซตาบีโก้ครับในเวลาตีหนึ่งครับโดยผลงานของเรอัลโซซิดัดในช่วงนี้ครับไม่แพ้ก็เสมอครับแพ้มาสามเสมอสองจากห้าเกมครับส่วนทางด้านเซตาบิโก้ครับผลงานในช่วงหลังดูดีขึ้นมาเล็กน้อยครับก่อนหน้านี้แพ้มาสามและชนะสองครับโดยเกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะเหนือเซบีย่าได้สามประตูต่อสองครับโดยคู่นี้ถ้าย้อนสถิติกลับไปครับเจอกันเนี่ยเซตาบิโก้เนี่ยชนะมา สองศูนย์ นะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แล้ววันนี้เจอกันในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเรอัลโซซิดัดเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีจริงๆครับไม่แพ้ก็เสมอ แล้ววันนี้ต้องมาเจอเซตาบิโก้ที่เพิ่งมีกำลังใจในเกมล่าสุดที่เฉือนชนะเซบีย่ามา แล้ววันนี้นะครับสำหรับมุมมองลุงเนี่ยในการเจอทีมใหญ่นะครับเซตาบิโก้ถือว่าสู้ได้ดีนะครับแล้ววันนี้มาเจอเรอัลโซซิดัดที่ทีมไม่ได้ใหญ่มากอยู่ในระดับกลางๆเบาลงไปลุงมองว่าถึงวันนี้จะเป็นเกมเยือนเซตาบิโก้น่าจะเอาอยู่จัดไปที่เซตาบิโก้ครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับระหว่างเซบีย่าเจอกับราพัสมาครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานของเซบีย่าคล้ายๆเรอัลโซซิดัดเมื่อกี้เลยครับไม่แพ้ก็เสมอครับโดยแพ้สามเสมอสองครับส่วนทางด้านราพัสมาครับผลงานก่อนหน้านี้ดีนะชนะแอตมาดริดมาแต่หลังจากชนะแอตมาดริดเนี่ยแพ้มาสามเกมติดโดยห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้สามชนะสองและแพ้มาสามเกมติดแล้วสำหรับราพัสมาครับเดี๋ยวนี้ครับถ้าย้อนกลับไปคู่นี้เจอกันมาจบลงด้วยการเสมอสองประตูสองที่บ้านราพัสมัสวันนี้กลับมาเจอกันในฟอร์มที่ทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ลุงมองว่าคู่นี้สูสีมีสิทธิ์ออกเสมอด้วยซ้ำและเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านเซบีย่ามาแต่ก็ต้องบอกเลยเซบีย่าช่วงนี้ชนะใครเขาลำบากจริงๆถึงแม้วันนี้เล่นในบ้านลุงขอมองไปที่ราพัสมัสครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพรอบเพย์ออฟนัดที่สองครับระหว่างซันเดอร์แลนด์เจอโคเวนทรีในเวลาตีสองครับโดยแมตช์แรกที่บ้านของโคเวนทรีเนี่ยเจอกันมาโคเวนทรีแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูสองแล้ววันนี้กลับมาเล่นนัดที่สองนะครับซันเดอร์แลนด์เป็นเจ้าบ้านผลงานห้าเกมหลังสุดของซันเดอร์แลนด์ครับแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งชนะหนึ่งเกมว่าโคเวนทรีนี่แหละส่วนนั่นโคเวนทรีครับผลงานไม่แพ้ก็ชนะครับไม่ออกเสมอเลยห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้สามชนะสองครับโดยวันนี้กลับมาเจอกันนัดที่สองลุงมองว่าทางด้านโคเวนทรีวันนี้อาจจะต้องบุกใส่มีบทเรียนแล้วครับเมื่อวานเนี่ยบริสตอลซิตี้บุกใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นไงเละเลยนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับโคเวนทรีเนี่ยถ้าอยากเข้าสู่รอบต่อไปแล้วไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องชนะเกมนี้แต่ด้วยความได้เปรียบของซันเดอร์แลนด์ครับที่เล่นในบ้านและผลงานการเล่นของซันเดอร์แลนด์ยี่สิบสามเกมที่เล่นในบ้านเนี่ย สิบสอง เกมนะที่ชนะและแพ้เพียงแค่ สี่ เท่านั้น และการเล่นนอกบ้านของโคเวนทรีไม่ใช่จุดแข็งครับ ยี่สิบสาม เกมแพ้ไปถึง สิบเอ็ด วันนี้ลุงก็ยังขอมองว่าทางด้านซันเดอร์แลนด์น่าจะเก็บผลสกอร์ได้ และชัยชนะน่าจะอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นบอลสวิตเซอร์แลนด์นะครับซูริกเจอวินเทอร์ทูครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับโดยผลงานของซูริกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะเพียงแค่หนึ่งเกมแพ้สามเสมอหนึ่งส่วนนั่นวินเทอร์ทูครับผลงานดีมากๆครับชนะสี่เสมอหนึ่งไร้พ่ายครับถ้าดูแบบนี้วินเทอร์ทูทีมเยือนผลงานแกร่งมากๆครับโดยเกมล่าสุดที่เจอมาของคู่นี้ครับวินเทอร์ทูเปิดบ้านเจอซูริกก็จบลงด้วยการเสมอครับและถ้าหากย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยคู่นี้ซูริกเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายชนะวินเทอร์ทูครับแต่ต้องบอกเลยครับฤดูกาลนี้วินเทอร์ทูเขามาดีซูริกกลับกลายเป็นทีมที่ฟอร์มแย่ลงไปซะอย่างนั้นครับและวันนี้เจอกันลุงมองว่าเพดานเนี่ยให้ซูริกมาถึงหนึ่งลุงมองว่ายากอยู่พอสมควรเพราะว่าฟอร์มซูริกผลงานไม่ค่อยดีส่วนวินเทอร์ทูกำลังมั่นอกมั่นใจเล่นได้อย่างเฉียบคมเกมรุกมีประสิทธิภาพลุงมองว่าเกมนี้วินเทอร์ทูไม่แพ้ครับอาจจะออกเสมอก็เป็นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงขอมองไปที่วินเทอร์ทูทีมเยือนครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็ที่ใต้โปรครับของดีมีอีกเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง